จังหวัดมุกดาหารนะครับร่วมทำบุญสร้างพระใหญ่มาเป็นจำนวนปัจจัย หนึ่งร้อยบาทนะครับอนุโมทนาสาธ
นี่คือพระใหญ่ในวัดเขามโนรมนะคะ
ุ
ย่าหนิงมาวันนี้นะคะ มา กราบไหว้มาชมพระใหญ่ในเขาพระพระมโนรมนะคะ นี่ค่ะ ใหญ่มากค่ะ
อนุโมทนาบุญนะครับคุณพิไลวรรณสุริวาจากอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ
พระที่ใหญ่มากแล้วก็วิวที่สวยมากนะคะ นี่ค่ะ
ไปร่วมบุญสร้างพระใหญ่มาเป็นจำนวนปัจจัย หนึ่ง
พระใหญ่ยังสร้างไม่เสร็จเลย
ร้ อยบาทนะครับอนุโมทนาสาธ
โอ้โหนี่ค่ะ
ุ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่สามเมษาย
โอ้โหไม่รู้งบประมาณเท่าไหร่เนาะ
นนะครับพุทธศักราช
โอ้โหสร้างได้สุดยอดเลย
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ
สวยงามมากนะคะ พระใหญ่วัดเขามโนรมนะคะ อือหือ นี่ค่ะ
อนุโมทนาบุญนะครับคุณสุวัฒน์บุตรการพร้อมครอบครัว
นี่ค่ะ
จากตำบลสว่างอำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรนะครับ ร่วมบุญสร้างองค์พระใหญ่เป็นจำนวนปัจจัยหนึ่งร้อยบาทนะครับอนุโมทนาสาธุ ขอมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองกันทุกคนทุกท่านนะครับปราศจากทุกโศกโรคภัย สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ปะ เขาลง
อนุโมทนาบุญนะครับนางสาวจิราพรชัยศักดิ์นะครับ จากตำบลคำน้ำสร้างอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธร ในร่วมบุญสร้างพระใหญ่เป็นจำนวนปัจจัย หนึ่งร้อยบาทนะครับอนุโมทนาสาธุ อนุโมทนาบุญนะครับคุณธนันพรชัยศักดิ์นะครับจากตำบลสว่างอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับ ในร่วมบุญสร้างพระใหญ่เป็นจำนวนปัจจัย หนึ่งร้อยบาทนะครับผมอนุโมทนาสาธ
เราจะเดินดู รอบๆวัดเขามโนรมนะคะ
ุ
แล้วจะดูไปเดินดูข้างล่าง ไปชมวิวขึ้นชมวิวก่อนนะคะ
อนุโมทนาบุญนะครับท่านร้อยตำรวจโทเสนอและครอบครัวนะครับจากจังหวัดสุพรรณบุรี
ขึ้นไปชมวิวก่อน
ในร่วมบุญสร้างองค์พระใหญ่มาเป็นปัจจัยหนึ่งร้อยบาทนะครับผม อนุโมทนาสา
ขึ้นไปชมวิวก่อน
ธุเนอะอันนี้ขวัญถุงใส่กระเป๋าตังค์เอาไว้ปัจจัยอธิษฐานแล้วก็หยอดตู้เองนะครับ ใครยังไม่ได้รับน้ำมนต์นะยังไม่ได้ผูกแขนก็เชิญที่ห้องกระจกได้เลยนะครับ อนุโมทนาบุญนะครับนางสาวอุราณีสัตย์
เขามโนรม
ทอง นางสาวปัทมาพรสุขสงวนและครอบครัวที่เจ้ากรรมนายเวร
ที่ท่องเที่ยว น่าท่องเที่ยวมากเลยค่ะเป็นแห่งหนึ่งของมุกดาหารนะคะ
นะครับ จากตำบลสวนพริกไทยอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี
น่าท่องเที่ยว น่าชมวิววิว ก็จะขึ้นไปชมที่หอ
ได้ร่วมบุญสร้างพระใหญ่เป็นปัจจัย
บนข้างบนนะคะ หอชมวิว
หนึ่งพั
เราจะขึ้นไป
นหนึ่งร้อยบาทนะครับอนุโมทนาสาธุ
ขึ้นหอชมวิวนะคะ
อนุโมทนาบุญนะครับ คุณสุวพัฒน์ จิตธนวีรกุลนะครับร้านเพชรเจริญและครอบครัว
ขึ้นหอชมวิวนะคะ
จากตำบลจันทรารมอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ได้ร่วมบุญสร้างองค์พระใหญ่
เราจะขึ้นหอชมวิวกันนะคะ เราดูวิวกันค่ะ นี่ขึ้นมาดูหอชมวิวนะคะ หอแก้วอยู่ตรงนู้น หอชมวิวฝั่งมุกดาหาร เขตมุกดาหารของเราฝั่งประเทศลาวอยู่ตรงนู้นนะคะ นู้นคือแม่น้ำโขง ประเทศลาวตรงนู้น ว้าย ขึ้นมาหอชมวิวก็เมื่อยเหลือเกิน
ก็มีคณะนะครับเดินทางมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดปทุมธานียโสธรนะครับ มาร่วมบุญร่วมสร้างองค์พระใหญ่ด้วยกันก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับให้มีความสุขความเจริญให้โชคดีมีสุขนะครับลมเย็นเป็นสุขตลอดปีโชคดีตลอดไปเด
โอ้โห พญานาค พญานาคสวย้
อ
โค้ง
ใครที่ยังไม่เคยมานะครับไม่รู้ว่า มีทางขึ้นองค์พระใหญ่ไม่รู้ว่าขึ้นไปได้ ก็ขอประชาสัมพันธ์นะขออนุญาตแนะนำ เราสามารถใส่รองเท้าขึ้นไปได้จนถึงชั้นที่สี่ขององค์พระใหญ่นะครับ ใครที่ไม่สะดวกในการเดิน ขึ้นบันไดหลายชั้นในองค์พระใหญ่นั้นก็มีลิฟต์ไว้คอยให้บริการนะครับเดินอ้อมไปด้านหลังบันได
ดูรอบๆนะคะ ดูบริเวณ วัดเขาพโนรมนะคะ เขตจังหวัดมุกดาหารของเรานะคะ
เดินเข้าไปด้านข้าง
ที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากค่ะ
ขององค์พระใหญ่จะมีลิฟต์อยู่ด้านในนะครับ
นู่นค่ะฝั่งนู้นเราก็จะดูประเทศลาว ดูวิว ฝั่งประเทศลาวน้ำโขงนะคะวิวค่ะ งั้นคลิปนี้เราพอแค่นี้นะคะ ฝากติดตาม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ย่าหนิงด้วยนะคะ เรามาเที่ยววัดเขามโนรมสวยงามมากค่ะ คลิปนี้ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ